ตราจารย์อุดมฉิมภักดีค่ะ ท่านเป็นหัวหน้าโครงการนะคะของโครงการนี้ ท่านเป็นอาจารย์ประจำสาขาประติมากรรม ภาควิชาทัศนศิลป์คณะวิจิตรศิลป์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ท่านค่ะ ค่ะ นอกจากท่านจะอยู่ในแวดวงของการศึกษาแล้วนะคะ ท่านก็ยังเป็นศิลปินอีกด้วยนะคะ เป็นศิลปินที่สร้างสรรค์ผลงานประติมากรรม แล้วก็จิตรกรรมนะคะ อย่างเช่นประติมากรรมเนี่ยก็จะมีส่วนร่วมชุมชนด้วยนะคะ ก็ ท่านนะคะก็มีผลงานสีน้ำนะคะ ออกมาสู่สายตาเยอะแยะมากมายนะ เป็นเวลาทั้งหมดประมาณ ห้า ปีนะคะ แล้ววันนี้ท่านก็ได้รับเกียรติเป็นผู้ทรงคุณวุฒิในงานแสดงสีน้ำลานเดโมครั้งนี้ด้วยนะคะ ท่านที่สองค่ะ เป็นที่ปรึกษาโครงการนะคะ ถ้าไม่มีท่านนี้นะคะ งานนี้ก็จะไม่สมบูรณ์แบบด้วยนะคะ ท่านอาจารย์อิงออนหอมสุวรรณค่ะ ค่ะ คนสวยของเรานั่นเองนะคะ ก็อาจารย์นะคะเป็นที่ปรึกษาโครงการนะคะ แล้วก็ท่านก็ยังเป็นสีน้ำระดับ World Master นะคะ เป็นผู้ผลิตสีน้ำเกรด Artist ให้กับมหาวิทยาลัยศิลปากรด้วยนะคะ แล้วก็ท่านยังเป็นอาจารย์พิเศษนะคะ สอนสีน้ำให้กับมหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ แล้วก็วิทยาลัยอีกหลายแห่งมากมายในประเทศ ท่านมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมายเลยนะคะค่ะ แล้วก็ท่านที่สามค่ะ ก็เป็นที่ปรึกษาโครงการนี้อีกท่านหนึ่ง เป็นใครไปไม่ได้เลยนะคะ ท่านที่สามนะคะ อาจารย์ลาเฟค่ะ หรืออาจารย์ศรัทธาหอมสวัสดิ์ค่ะ ท่านก็เป็นศิลปินนะคะ สีน้ำระดับ ไอ ดับเบิลยู เอ็ม นะคะ ก็เป็น Art Curator นะคะ ที่ซูริกสวิตเซอร์แลนด์นะคะ แล้วก็เป็นศิลปินสังกัดในแกลเลอรี่ที่บาเซลนะคะ และออสเตรียค่ะ ก็ทั้งสามท่านนะคะ ถือว่าเป็นขุนพลของงานนี้เลยนะคะ ถ้าไม่มีทั้งสามท่านเราก็จะไม่ได้ชมภาพสีน้ำระดับโลกนะคะ แล้วก็งานนี้นะคะ นอกจากจะรวมศิลปินของไทยนะคะ เป็นศิลปินที่เรียกได้ว่าชั้นครูนะคะ รวมถึงศิลปินแห่งชาตินะคะ ศิลปินสีน้ำของระดับประเทศ แล้วก็รวมไปถึงระดับโลกหลายท่านรวมกว่าร้อยชิ้น
ว่าทำไมใช่ไหมครับว่าต้องเป็นสีน้ำใช่ไหมฮะ คือหลังจากสภาวะโควิดมาแล้วเนี่ยก็คือเล่ายาวนิดนึงนะฮะ ก็คือผมเนี่ยได้กลับมาวาดสีน้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยการชักชวนของท่านอาจารย์กมลทัศนาคดีตอนที่ไปอเมริกาเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วในโครงการครูศิษย์นะครับในครั้งนั้นผมก็ได้ฟื้นฟูงานสีน้ำ ของตัวเองถือว่าเป็นครั้งสำคัญนะครับพอหลังจากนั้นผมก็ ก็ได้มา เปิดงานนิทรรศการของอาจารย์อิงออนหอมสุวรรณที่อิงกาแกลเลอรี่แล้วผม ผมเห็นงานแสดงโชว์ของท่านอาจารย์อิงออนหอมสุวรรณมีอะไรบางอย่างนะเป็นอินโนเวชันบางอย่างในสีน้ำที่ผมไม่เคยเจอมาก่อนเป็นความประทับใจ อีกครั้งหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นก็ได้สนทนากับท่านอาจารย์อิงออน ก็เลยเกิดมิติบางอย่างว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว เกี่ยวกับสีน้ำเนี่ยนะครับ เกิด เขาเรียกทำอะไรเกี่ยวกับสีน้ำ สีน้ำจะเป็นพลังละมุน นะครับ เป็นพลังละมุนการเปลี่ยนแปลงให้คนที่เห็นผลงานที่สามารถเข้าถึงได้แล้วก็มีความสุขได้ตรงนี้นะครับ ก็เพราะผมมองว่าสีน้ำ น้ำเป็นอะไรที่เป็นตัวเชื่อม เป็นตัวเชื่อมระหว่างน้ำกับสี น้ำกับสีพอเจอกันแล้ว ผ่านปลายภูกันหยดลงบนกระดาษ แต้มแต่งแต้มลงบนกระดาษ ก็จะเกิดสีสันที่สวยงาม หลังจากนั้นความมหัศจรรย์ของน้ำ น้ำก็ละลายหายไปในอากาศ ทิ้งไว้แค่รูปภาพที่สวยงาม ตัวนี้แหละผมมองว่าทำไมต้องสีน้ำ คือความรู้สึกล้วนๆจริงๆว่าสีน้ำเขามีอะไรที่ พิเศษมากกว่าสีอื่นๆ ที่ผมรู้สึกได้และสัมผัสได้ ก็เลยจุดเกิดจุดเริ่มต้นของคำว่าสีน้ำ แล้วก็การ demo นะครับ เข้าสู่การ demo demo การ demo ก็มีสาม สามครั้งนะครับ ครั้ง ครั้งที่หนึ่ง ผมให้หัวข้อว่า experimental ก็คือการทดลองสีน้ำ จะเกิดขึ้น วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ที่ ภาควิชาทัศนศิลป์คณะวิจิตรศิลป์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ ก็จะเป็นสาธิตสีน้ำ ครั้งแรกนะครับ เริ่มตั้งแต่ เก้าโมงถึง สี่โมงเย็นนะครับ ทั้งวันเลยนะครับ ครั้งที่สองก็จะเกิดขึ้นที่อิงกาแกลเลอรี่นะครับ วันที่ เจ็ด ธันวาคมนะครับ ที่อิงกาแกลเลอรี่ ก็เรียกแกลเลอรี่ของอาจารย์อิงออนหอมสุวรรณที่ปรึกษาของเรานะครับ แล้วครั้งที่สามก็จะเกิดขึ้นที่มะกอกอาร์ตสเปซ ที่ตำบลน้ำแพร่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ เวลาเดียวกันครับ เริ่มตั้งแต่ เก้าโมงถึง หกโมงเย็น วันนั้นเราก็จะได้เห็น เทคนิค ความช่ำชองของศิลปินที่ถ่ายทอดลงไปในแผ่นกระดาษ จะมาทดลองเทคนิค จะทดลองเรื่องของการเขียน กุหลาบยังไงให้สวยงามโดยเองในการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ทุกคนในที่นี้สามารถเขียนรูปได้ครับ ผมการันตีเลยครับ
โอ้โห อาจารย์การันตีนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ๆนะคะ สามารถเปลี่ยนจากการจับปากกานะคะ
ชาติและก็ศิลปินที่ทรงคุณวุฒิมาร่วม ทำสีน้ำให้พวกเราชมยังมีตัวอย่างบางท่าน ยังส่งมาแล้วด้วยนะคะค่ะทุกท่านเนี่ยส่งงานมาก่อนศิลปินอีกแล้วหลายท่านเลยดีใจมากเลยทำให้เราหายเหนื่อยและก็ได้เห็นผลงานของท่านแล้วค่ะ เราดีใจเราก็เลยสนุกกับสีน้ำเชิญชวนนะคะทุกท่านมาเล่นสีน้ำด้วยกันต้องพูดว่าเล่นเนาะค่ะแล้วมันมีความสุขมีสมาธิตัวหนึ่งด้วยค่ะก็บอกอาจารย์ขาของานอิงออนชิ้นท่านส่งมาห้าชิ้นน่ะโอ้โหสุดยอดทั้งนั้นเลยปากกาแล้วก็สีบ้างในบางงานแต่ว่างานนี้ก็รวมๆเห็นเห็นแล้วค่ะค่ะก็อีกท่านหนึ่งก็อาจารย์พรชัยใจมา